ค่ะรวมรถมือสอง jk แนะนำรถบ้านๆให้ชมนะคะแปลแบบว่าราคานี้งดต่อรองเลยนะคะทุกท่านตั้งราคามาให้ถูกแบบถูกสุดๆเลยนะคะ 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถบ้านแท้ Toyota Vios ตัว E Gen 1 ตัว Top นะคะ รถปี 05 ค่ะ เครื่องยนต์ 1NZ น้ำมันล้วนนะคะ แน่นๆ ไม่ไอไม่ควัน เกียร์ธรรมดาเข้าชิดๆ ช่วงล่างดีไม่มีดังค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ ภายในสวยค่ะ แอร์เย็นด้วยนะคะ วิทยุมีฟังกระจกเป็นไฟฟ้าค่ะทุกท่านชมภายในต่อเลยค่ะ สีสันรอบคันดูดีนะคะ รถคันนี้เพิ่งผ่านการทำสีมานะคะ ยังสวยเงางามค่ะทุกท่าน ภาษีพรบปี 65 เอกสารมีครบพร้อมโอน สภาพของรถพร้อมใช้ค่ะ เดินทางใกล้ทางไกลไปกันได้เลยนะคะ 59,000 บาท งดต่อหนักค่ะ สนใจดูรถได้แถวนนทบุรีแถวรัตนาธิเบศร์นะคะ ติดต่อโดยตรงคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป และควรเดินทางไปดูก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ